ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วแล้วก็สาวๆกับ เด็กอ้วนทั้งหลายก็ไม่ยอมตื่นนะคะก็นอนไม่หรอกเราไม่ได้บอกตอนแรกเราก็จะใส่แต่ดูท่าแล้วน่าจะได้นั่งเล่นกันดึกก็เลยไม่ได้ใส่แต่ว่าเราตื่นของเราอยู่แล้วไง โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปเดิน ดูอะไรรอบๆนี้ว่ามันมีอะไรขายบ้างเผื่อเราจะเอามาใส่บาตรไง พระมีประมาณสิบรูปมีเณรด้วย โอเค เดินดูสิ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านขายของนะคะก็เราก็มาซื้ออาหารไว้ใส่บาตรนะคะนี่ก็ไม่ได้ใส่หน้าโรงแรมนะคะแต่ว่ามาซื้อตามร้านนี้นี่ให้ดูเขาเป็นร้านขายของใช่ไหมคะก็มีอาหารขายแล้วก็ซื้อกับข้าวซื้อข้าวเหนียวซื้ออะไรใส่บาตรเนาะเดี๋ยวรอพระมานะคะ ขณะนี้เราก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะก็ รู้สึกอิ่มเอมมากพระเอ่อพระสิบรูปนะคะวันนี้ก็รับบุญด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะเดินกลับที่พักนะคะ เสียดายเด็กๆไม่ได้มาใส่ด้วย นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศรอบๆที่พักนะคะน่ารักมากบ้านสวน ก็ วิถีชาวบ้านอ่ะนะคะ สบายสบายเรียบง่ายก็มีอาหารตะกี้เราก็ซื้อน้ำพริกซื้ออะไรพวกนี้ใส่เนาะแล้วก็ซื้อขนม ใส่มีข้าวเหนียวตักบาตรข้าวเหนียวนั่นเอง ฮ่ารู้สึกอิ่มบุญจังเลย ทีนี้เราก็จะไปแพ็คกระเป๋านะคะเตรียมตัวออกเดินทางกลับขอนแก่นกันจ้า Bye bye ขณะนี้ก็เดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ พา
พาเขมรกลับบ้าน
What
Sunglasses.
with me
Where?
ช็อปคาเฟ่นะคะ ก็อะไรร้านอะไรบ้านอะไรนะ บ้านติดดิน บ้านติดดินเชียงคานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตานะคะ เราตามเพจมาว่าเพจจะหลอกเราอีกหรือเปล่า
นั่นใช่ไหมนั่นน่ะที่ไม่มี
นี่นะคะ เราก็มาถึง
นี่รถมอเตอร์ไซค์
นั่นเขาเขียนว่าจุดชมวิวเข้าทางร้านกาแฟนะคะ เฉพาะลูกค้าร้านกาแฟที่พักและลานเบียร์นะคะ อุ้ยเสียดายจังเลย เข้าทางไหนอะ
เข้าร้านกาแฟแล้วเราก็ค่อยอ้อมนู้นไง
อ๋อโอเค ไป นี่นะคะ ห้ามบินโดรน โอ้ยไม่ได้เอามาค่ะโดรนแรง
เพราะว่าโดนเราติดอยู่บนต้นไม้หลงยัง
เออ ใช่ค่ะ นะคะ บรรยากาศนะคะ วิวสวย
หน้าดำมากเลยอย่าถ่ายฉัน ทำไมจะทาแป้ง
ไปยืนตรงนั้นค่ะ
แต่ยังโผล่หนูก็จะถ่าย
มาถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายก็ผี
Let's go ก็มีกินกรุบกริบกรุบแกบไป กรุบกริบกรุบแกบนะคะนี่
เก็บนี่คืออะไร
อ้าวต้องใส่แมสด้วยเหรอ จริงดิ ไม่ได้เอามาวะ
เอามา
อันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าด้านในนะคะ ก็จะสั่งดื่มสั่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ What you wanna drink? Hmm? Beer, coffee?
Yeah. Espresso.
Hot or cold?
Hot.
Hot espresso.
I guess. What is this?
อันนี้ขนมปังหน้าหมู โอเค I will order that. นี่นะคะ เราก็บ้านอ๋อ บ้านติดดินนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่นี่นะคะ ก็เป็นคาเฟ่นะคะ แล้วก็เป็นมีห้องพักด้วยนี่ ถ้าเรามาจากมองจากแก่นคูคูเมื่อวานนะคะ ก็จะเห็นตรงนี้ นี่ แล้วก็ตรงนั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเราค่อยว่ากันไอ้ตรงขาวๆที่เป็นแคมป์นะคะ โอเค นี่บรรยากาศนะคะ
อืมไม่แต๋ว
ครับผม
มาตอนไหนป๊าป๊าเดินตามหามันน่ะ
อ้าวเหรอ ก็ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่
อ้าว
เดินออกไปหนูนั่นไงมาแล้ว
ไปดิออกไปก่อน
ก็ไปเรียกป๊าป๊าแม่ล่ะ <laughs> แม่ก็เดินผ่านก็ยังเขายังเดินผ่านเรา
ลุงไปเอาแว่นหรือเปล่า
เดินผ่านเราอยู่นะ
ลุงไปเอาแว่นตาหรือเปล่า
นี่ วิวสวย
อารมณ์สตรอเบอรี่ เรายังแบบว่า
ค่ะเราก็ จะเอ่อสั่ง prop มานะคะ เพื่อจะมาถ่ายทำ <laughs> คลิปนะคะ ดูสิคะว่าอันนี้คือขนมปังหน้าไมโล อันนี้ชีอะไรอะไรเขาเรียกอะไรนะชีสเค้กเนาะ ขนมปังหน้าหมู อันนี้เป็นอัญชันกาแฟ กับ น้ำส้มนะคะ ตัวนี้คนไปเรียบร้อยแล้วไม่ทันแล้ว อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่น้ำผึ้งนะคะ อร่อย วิวสวย โอเค เดี๋ยวเราทานแล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ก่อนกลับขอนแก่นนะจ๊ะ
วัสดุผ่านการตรวจสอบโดยศุลกากรค่ะ มันก็หาอะไรหรือเปล่า น้ำมันก็ไม่เป็นไรก็แบบ เดินเขาเขาเดินเขาเขาเดิน เขาเรือขึ้นแล้ว น้ำพัดลง ไม่ถึงที่ต้องวิ่งน้ำออกเลย มาเปิดเลย ช่วยเขาไง
นะคะบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเช็คอินอีกที่หนึ่งนะคะ เชิญค่ะ นั่นไง นู่น
นั่นไงสองอย่างดำๆเขาเขาจะพา
เนี่ยมีโต๊ะตรงนี้
เรือก็จมนั่นน่ะพี่เบล
เอาเหรอ
ตอนนั้น
เรือก็ไม่มีแล้วน่ะ
อ้าว
เขาเอาน้ำออกนั่นมันยก
หรือเปล่าวะหรือไปทางนู้นวะ
ข้างหน้ามัน
มันหันหัวไปทางนู้นอ๋อเออตุ๊กว่าจมน้ำเห็นวิทน้ำออก
ใช่เห็นน้ำแบบนึกตอนแรกนึกว่าหอ ว่าเขาจะหวานไม่ได้เป็นน้ำออก เขาไม่เอากล่อง
ขณะนี้นะคะเราก็มาอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะ ก่อนจะกลับนะคะสวนองุ่นแม่คำผองนะคะ เราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ Wait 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 มีคนอยู่ไหมลองเรียกสิแม่ No no สวัสดีค่ะ I don't know. Hello Hello I don't know. มีคนอยู่ไหมคะ คุณยาย ไง <laughs> อ๋อ
อ๋อน้ำ
สวัสดีค่ะ พอดีโทรถามพี่เขาบอกว่าเป็นมีไวน์ขาย
ก็พอมี
อยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่ข้างล่าง
อ๋อ เข้าไปทางไหนอะคะ
นี่นะครับ
อ๋อโอเค เมื่อวานมารอบนึงแล้ว หาไม่เจอ เฮ้ย ได้
มันเดี๋ยวที่ตัด
มีหมาไหมอะ เวทนะลูกหมามีป่ะ เนี่ย ตรงนี้มั้งนี่ right there I think แบงค์ครับอย่าเพิ่งรอตาก่อนลูก นี่นะคะ ก็เป็นสวนองุ่นของชาวบ้านนะคะ เราก็แวะมาดูมันเราไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหน เพราะว่าบางที่มันปิด
ข้างล่างดูสวนองุ่นก่อนก็ได้ครับ
เหรอ
สวนองุ่นก่อนก็ได้
อยากกินองุ่น
ข้างในโอ้
Ah, look at that.
right there
Aha.
เดี๋ยวเราไปดูสวนองุ่นข้างในกันนะคะ What?
Where do they come from?
ยังไม่สุกดี
โอ้ยนะ อย่าไปเด็ดนะลูกไม่ได้ อันนี้เขาไปทำไวน์ได้นะ อุ้ยแม่หนิงไม่ลงมาไปเรียกแม่ ถ่ายรูปอ่ะ นี่นะคะ เราก็มา
อยากกินองุ่นอ่ะ
มันยังกินไม่ได้ลูกมันร้อนเยอะ
Is he the winemaker?
นี่นะคะ
มันมันจะมีสองรสครับ มันจะมีสองทำไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวเฉยๆไม่ได้ทำเป็นไม่ได้ทำขายเป็นอาชีพครับ
อืม อ๋อโอเค แต่ว่าพวกหนูซื้อกลับได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ได้คนละ
โอเค
ขวดสองขวด
You can buy some like one or two bottle because they make it for get the tourists when they come visit the farm to taste.
Yeah, well, let's buy two.
Okay,
Yeah.
you can try first.
I just buy it anyway.
You want to sit there?
อันนี้แก่หน่อยครับ
Okay, you want to try?
แก่หน่อย
I got it.
This is like stronger.
Oh, ah.
อะไรครับ
It smells like what I made in high school.
อ่า ครับ
นางทำทำไวน์อยู่ตอนอยู่อเมริกา พวกหนูไปขนซื้อองุ่นแล้วมาทำกัน
อันนี้อ่อนหน่อย
โอเค this is
อันนี้อ่อน หน่อย
not too strong. This is
มีสอง
Is what?
wine.
Is it stronger?
This strong, this not too strong.
Ah, mine. They're both good.
ลองชิม เพราะผมก็หมักหมักจากยีสต์นั่นแหละ
ชอบเลยอ่ะ อ่า
แต่ผมทำสุก
Did it good?
อะไร เป็นเป็นไร
I like Mac. I, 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 I like this one.
<laughs> You like that one? You like strong?
ถ้าให้ว่าว่าพวกนี้ได้
อ๋อชอบแรงอะนะ
ครับนี่มันจะแก่ หน่อย
Maybe if we buy one of each,
Okay.
ตัวตัวนี้มันจะได้
we'll give one to Mom.
ตัวนี้ได้แปดเดือนแล้วนี่ได้
Yeah?
แปดเดือน
Oh, eight eight month.
Huh?
ตัวนี้หมักได้ แปดเดือน
Eight months.
แปดเดือนแล้วนี่
Eight month.
Oh, okay.
ตัวนี้ได้ประมาณสี่เดือนเข้าไปเพราะ ว่า
Four months.
มันมันทำเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนี่ย
Oh.
Oh.
ถ้าเหลือเทียเหลือขายมันก็จะมาทำให้
Meow.
But it will get, it'll get better.
คุณลุงคนเหนือหรือเปล่า
ผม
คนเหนือไหม
คนเชียงคานเลยครับ
เออ
ผมคนเชียงคานรับราชการรับราชการอยู่นี่เลยครับ
อืม โอเค
เกษียณแล้วเดี๋ยวนี้
What?
You like it?
Yeah.
ซื้ออย่างละสองขวดได้ไหมอ่ะ
ได้อยู่ครับก็แบ่งให้ที่ที่มาที่แบ่งให้อยู่ครับ
โอเค ขายยังไงอะคะ
อ่ะเจ๊ก็ ผมไม่ได้ขายแพงครับผมขายกลมละร้อยบาท
โอ้ย
ถูกไม่ไม่แพงเลย
โอ้ Damn, hundred baht. Can we take ten?
ไม่ไม่คือเฮียทำอยู่
<laughs> เอาเยอะกว่านั้นได้ไหมอ่ะ <laughs> เอาเยอะกว่า
ที่ไหนครับ ถ้าเฮียทำอยู่ถ้าเฮียทำอยู่ต่างประเทศก็คงจะตกสองสามร้อย
อือฮึ
เพราะเราเรานำผลผลิตของ เรามาหมัก
I'm gonna try that. Can you take it out a little bit? ไม่ยอมลงไอ้พวกนั้น
อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญ
นะคะ เราก็ได้ เสร็จภารกิจแล้วนะคะ วันนี้นะคะ นี่เราได้ไวน์ไปด้วยนะคะ นี่ไว้ไหน เอาไว้ตรงไหนดีนะ นี่นะคะ เราก็ลงมาที่ ร้านอะโวคาโดนะคะ แล้วก็อะไร อันนี้อะไรคะ
สับปะรดครับ
อุ้ยเลิศ
What, Albany?
อันนี้อันนี้เสาวรสเอ่อ passion fruit
Oh.
you know passion fruit อันนี้อะโวคาโดลูกใหญ่มาก อันนี้คือ บัวหิมะ อันนั้นหน่อไม้ดอง เราจะซื้ออันนี้ไปนะคะ
มีหมดทุกอย่างครับบัวหิมะ
และนี่นะคะคือจุดสุดท้ายที่เราจะแวะพักแล้วก็เราก็จะยิงยาวเข้า บ้านฝางขอนแก่นเลยนะคะ ก็ตอนนี้เราก็ ขอปิดคลิปอุ้ยขอปิดคลิปเลยนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ